สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ วันนี้ค่ะแอดจะพาไปติดตามตัวเลขนะคะ จากบ้านที่พบรอยพญานาคค่ะ เราไปติดตามกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่ครับผม แอด นะครับ มา ติดตามต่อครับผม นะครับเดินทางมาที่บ้านหนองปอมาติดตามต่อความเคลื่อนไหวนะครับบ้านหลังที่มีห้อยพญานาคปรากฏขึ้นครับผมเมื่อนี้พอดีครับผมมาเจอน้อง คนแรกครับ อ่าคนแรกที่พบห้อยพญานาคครับผม ซึ่งกับพอดีเลยครับมีโอกาสที่ได้ สอบถามรายละเอียดของเพิ่นครับว่าปีความเป็นไปเป็นมาจังใดเห็นจังใด ห้อยพญานาคขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไรเฮามาเห็นจังใดหรือว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีห้อยพญานาคครับคนที่เพิ่นเห็นน่ะ เพิ่นฝันอีหยังบ่เนาะครับเดี๋ยวก็สิทายร่องรอยที่ยังเหลืออยู่ครับให้เบิ่งอีกรอบนึงครับผมนะครับแล้วก็ ลองเบิ่งว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนี้ครับ เพิ่นมีผู้ใดฝันอย่างแน่บ่ครับผม นะครับเนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วบ่ธรรมดาครับที่จะมีห้อยพญานาคเกิดขึ้นที่บ้านหลังใดเนาะ บ้านหลังนึงเนี่ย เอออ่าคือการที่ปู่หรือว่าย่าหรือว่าอ่า พญานาคเพิ่นมานี่ ต้องมีเหตุครับต้องมีเหตุให้มานะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับอ่าน้อง ชายคนนี้พร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ เอาสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ <laughs> คุณยายกำลังสิเฮ็ดหยังน้อนี่
อันนี้คันอย่างก็สามารถทิ้งมือ
โอ้มื้ออื่นวันพระเนาะ
อืม
โอ้หยิบขันบักเบนบ่ครับ
ครับ
หยิบขันบักเบนขึ้นบูชาครับ
อืม
โอ้เดี๋ยวมา มาเบิ่งห้อยอีกครับพอดีที่เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ถ่ายตอนกลางวันให้แหน่คือถ่ายตอนมืดๆแต่ถ้าถ่ายตอนกลางวันสิบ่เห็นชัดบ่เอาซั่นคุณยาย
คนวางกันกับแบบนี้มันก็สดสติกันเว้น
กลางเว้นแห่งบ่ชัดทอช่วงค่ำๆเนาะแถวที่เหลียวเบิ่ง
ห้าโมง
ครับ
ลงไปสิสัตว์
เอ่อเอาเอาบัดนี้เดี๋ยวสิถ่าย ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนกลางวันมีแดดครับก็เลยจะบ่ชัดซ้ำตอนที่หมดแดดหรือช่วงเช้ากับช่วงเย็นจะชัดเจนครับผม นะครับ ถ้าช่วงกลางวันจะบ่ชัดครับเห็นพ่อล่างๆครับ นะครับ เห็นแค่พ่อล่างๆเนี่ยครับเป็นห้อยเป็นห้อยอยู่นี่แต่ว่า มื้อนี้ครับมาเบิ่งตอนกลางวันสังเกตแล้วครับ สังเกตเห็นคล้ายๆห้อยเล็บครับผมอันนี้บ่ได้โมเมนต์วามโนดิครับ เนี่ยคือจังเสีย คล้ายๆรอยเล็บครับผม คล้ายๆรอยเล็บ อยู่ในอ่า อยู่ตรงที่เป็นเป็นข้องเป็นข้องเป็นห้อยอะครับ มื้อนั้นมาพอสิเห็นรอยเกล็ดอยู่ครับ นะครับมื้อนี้แอดลองสังเกตเบื้องดีๆแล้วคล้ายๆครับเห็นเป็นรอยเล็บก็มีครับผม นะครับแต่ว่าคือว่าล่ะครับแดดเนาะครับแดดแห้งก็สิบ่ค่อยชัดปานใดฮะ เรื่องย่านมากับพร้อมกัน นะครับเป็นร่องเป็นร่อยไปอยู่นี่ครับ อ่าเบิ่งผ่านทั้ง อ่ากล้องอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดครับผมแต่ว่าแอดอยู่ตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวเห็นก็ยังชัดเจนอยู่คือเก่าครับผม นะครับ มื้อนี้โชคดีครับมาเจออ่าน้องที่พบ รอยพญานาคคนแรกครับผม นะครับน้องนัทครับผม เนี่ยครับ ดูร่องรอยครับผมสังเกตเห็นก้อนหินครับ เหมือนโดน อ่าเวลาเลื่อยมันบ่ครับเวลาเลื่อยกะที่ เลื่อยแล้วก็ไถไปเนาะ จะเป็นร่องขนาดหินก้อนใหญ่ๆครับยังเห็นเป็นร่องรอยอยู่ครับผม ครับ เอาเดี๋ยวมาพูดคุยกับน้องนัทสัก แป๊บหนึ่งครับผมครับ อ่ะน้องนัทสวัสดีครับน้องนัท
ครับผม
สวัสดีคร
คัรับ
บ เอามานี่ เป็นจังไดกว่ามือนั่น เข้ามาเห็นได้จังไดร่องรอยนี่
ผมออกมาซักผ้าครับ ตีสี่ ตีสี่ครึ่งให้กาปลุกขึ้นมา ผมก็เลยออกมาซักผ้า
ออกมาซักผ้า
มาเปิด มาเปิดไฟเบิ่ง แปลนไปเลย
เห็นเป็น
ผมแปลกประหลาดเลยว่ามันรอยหยัง
เห็นเป็นข้องอุลูดอุลูดอุลูดไปเลย
แม่นเลยครับ
อืม
เกลี้ยงกว่า เกลี้ยงกว่านี้อีกแม่น
เมื่อที่เห็นแรกๆนี่ห้อยนี่คือชัดกว่านี่
ครับผม ชัดครับ
ใครว่าแปลน แปลนเออเติร์ดเอาไปเนาะ
ผม ครับ ผมก็เลยถา ถามยายกับแม่ว่า ผู้ใดมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ว่าซั้น
ครับ
คือเป็นจั่งซี้
อืมใครว่าอ่าตอนแรกก่อนจะนอนนี่คือบ่มีร่องรอยพวกนี้ บ่มีอยู่เลย
บ่ครับผมบ่ค่อยได้ออกมา ผมก็ถามผู้เพิ่นอยู่ประจำ ผู้ เพราะผมไปเฮ็ดงานน่ะครับ
อ๋อ ครับ พอปกติก็จะเดินทาง ไปเฮ็ดงานก็คือเข้ากลางวันบ้างเข้ากลางคืนบ้างเนาะ
ครับ ครับ อืม เพิ่นก็บ่เห็นคือกัน
อืมเพิ่นก็บ่เห็นคือกัน
ครับ
นะครับถามยายอยู่ยายว่ายามมื้อแลงน่ะบ่เห็นมี แต่ว่านั่นล่ะ
อืม
ยามมื้อเช้าที่ว่าน้องนัดไปบอกอ่าไปถามเพิ่น
ครับ
จังค่อยฮู้ว่ามีห้อย
ผมก็เบิ่งอยู่ เอ้า คือรอยเกลี้ยงจั่งซี้
แล้วตอนที่เขาเห็นครั้งแรกเนี่ยคิดว่าเป็นห้อยหยัง
ผมก็บ่รู้คือกัน ผมก็บ่แน่ใจคือกันครับ
บ่
เพิ่น เที่ยวมาเพิ่นมาให้โชคบ่ผมคิดว่าซี้ล่ะ
คิดคิดบ่ว่าจะเป็นน่าจะคิดคิดไปถึงว่าเอ๊ะห้อยพญานาคหรือเปล่ายังสิคิดบ่
คิดอยู่ครับ
คิดอยู่แม่นบ่
ครับ เพราะว่าห้อยไปขึ้นไปทงละหน้าเรือนพอดี ไปสุดอยู่หั้นพอดีครับ
ไปสุดอยู่ตรงบันได
ครับ
แม่นบ่
ครับ
อืมไปสุดตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นเป็นพื้นอ่า
พื้น
พื้นกระเบื้องเนาะ
พื้นกระเบื้องก็เลยบ่เห็นนะครับ
ก็สิบ่เหลือร่องรอยแม่นบ่
ตะกี้ชัดชัดไปหมดเลย
ครับ
มาจาก
ชัดชัดลงไปถึงพุ่นเลยบ่
ครับผม ผ่านไปเลย
อืมโดยส่วนตัวอ่าของน้องนัทอ่าน้องนัทเนี่ยเชื่อในเรื่องเล่าพวกนี้บ่
เชื่อครับ
เรื่องราวของพญานาค
เชื่อครับ
เป็นคนที่มีความเชื่อคือกัน
ครับ
อ๋อก็เลยคิดว่าเอ๊ะเห็นลักษณะจังซี่นี่ก็คิดถึงแล้วมันบ่
ครับ
คิดถึงว่าจะเป็นร่องรอยพญานาคเคยเห็นในข่าวในอย่างจักเทื่อบ่
ก็ในเฟซในหยังก็หลายอยู่ครับ
เคยเคยได้ยินอยู่แม่นบ่
ผม ผมก็เบิ่งดูอยู่
อืม
แต่อันที่จริงแล้วอิหยังก็บ่น่าเฮ็ดแบบนี้ได้นะว่า
แม่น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 ให้ว่าลักษณะจังซี่นี่อาศัยคนว่าคนจะมาเฮ็ดเนี่ย
มัน
ต้องใช้เวลาโดนต้องใช้ความประณีตโอ้บอกง่ายๆคือเป็นไปบ่ได้เลยที่คนจะมานั่งเคลียร์นั่งเฮ็ด
คันคนเฮ็ดมันต้องเสมอกันไป เสมอกันไป อันนี้
อืม
ยังมีขาดมีแปนมีขาดมีแปนมีขาดมีแปนไปอยู่
นี่ ครับยังมี
อืม
บางบางบางช่วง
บางช่วง
บางช่วงก็ขาดเนาะบางช่วงก็เป็นร่องรอยที่อ่าชัดเจนคมชัด
แม่นครับ แต่รอยต่อก็เสมอกันไปคือเก่า
อืมไม่ว่าจะเป็นช่วงโค้งช่วงหยังแหมมันแบบเป็น
แม่นครับ
มัน smooth ไปหมดแหมมัน
เสมอกันไปหมด
เนาะยากที่คนจะเฮ็ด
แม่นครับ
ให้ว่าถ้าเอาของมาลากนี่มันต้องตรงคิดว่า
เขาของมาลากหินพวกนี้ต้องหายไปหมด
เนาะถ้าเอาของมาลากหินนี่ต้องออกเนาะ
อันนี้หินยังคือเก่าแต่ช่วงมันไปเลย
ครับ
แปลนไปหมดเลยมื้อนั้น
นี่นี่มันบ่มื้อนั้นมื้อนั้นนี่ก็คือห้อยนี่ชัดเจนเด่นชัดกว่านี่หลาย
ห้อยชัดเลยครับมื้อนั้น
อืมเอาบัดนี้ให้ถามน้องนัทเพิ่มเติมจักหน่อยแหน่
ครับผม
ก่อนที่เฮาจะเห็นร่องรอยหรือว่าห้อยพญานาคเนี่ยฝันหยังบ่ก่อนที่จะเห็นนี่หรือว่ามีเรื่องอีหยังที่เกิดขึ้นที่แบบแปลกๆประหลาดอีหยังบ่กับตัวเองหรือว่ากับคนภายในครอบครัว
บ่ครับ บ่ครับ ผมก็เฮ็ดแต่งานเนาะ
บ่
ครับ
ส่วนมากก็คือไปเฮ็ดงานค่าข้าวกลางวันก็เช้าไปเย็นกลับ
ครับ
ถ้าข้าวกลางคืนก็เย็นไปเช้ากลับ
ครับ
เอาแล้วหลังจากเกิดห้อยพญานาคขึ้นแล้วล่ะคนในบ้านมีผู้ใดฝันอิหยังแปลกๆหรือว่าฝันเกี่ยวอิหยังกับบ้านหลังนี้บ่
มีแต่พ่อเพิ่นฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวเต็มเรือนเลยครับ
พ่อพ่อน้องนัดบ่
พ่อเลี้ยงครับ
อ๋ออ่า
ที่คบกับแม่อยู่
ครับ
ไปนอนนานำกันกับแม่
ต่ออ๋อแต่ว่าเพิ่นนอนอยู่หน้าแม่นบ่
ครับ เพิ่นอยู่นาทั้งสองคน
แต่ว่าเพิ่น เพิ่นฝันมาเกี่ยว
เพิ่นฝันว่ามีชุดขาวเต็มเรือนเลยว่าซั่นครับ
คนใส่ชุดขาวเต็มเฮียน
ครับ มันบริวารเพิ่นบ่ฮึ
อ๋ออันนี้เพิ่นฝันได้โดนหรอไป
บ่ครับ มื้อก่อนนี่ครับ มื้อวานหรือมื้อก่อนนี่มั้ง
ฝันมือมือก่อนแม่นบ่
ครับ
ถ้ามือก่อนกลางคืนกะถ้ามือคืนมือคืนแล้วก็มือคืนบ้านบ่
ครับ
มือคืนมือคืนบ้านมือคืนก่อนเนาะ
ครับ
โอ้แสดงว่าน่าจะเป็นคืนนั้นล่ะมั้งคืนที่ทางทีมงานได้เข้ามาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะมั้งคิดว่าทางสั่นพอนี่ก็ผ่านมาสองสองมือละ
อืม ครับ
อาจจะเป็นมือนั้นเนาะคนใส่ชุดขาวเต็มบ้าน
ครับ
คล้ายๆมาจัดงานอหย่างสักอย่างจังซี่บ่
คล้ายๆมางานอิหยังนี่ล่ะครับ ผมคิดว่า
บ่
มีแต่ชุดขาว ใส่ชุดขาวมา
ได้คุยรายละเอียดนอกเหนือจากนั้นกับเพิ่นบ่
บ่ครับ เพิ่นบ่เข้ามาจักเทื่อ
อ๋อเพิ่นก็เว้าได้แค่เล่าคร่าวๆสู่ฟังซื่อๆโอ้ยอยากคุยสัมภาษณ์เจ้าโตเด้บาดนี้เพิ่นอยู่ไสก่อนหน้าติ
ครับ อยู่นาพู้นครับ
ไกลบ่จากนี้ไป
เกือบฮอดวัดพระบาทพู้นล่ะครับ
เกือบถึงห้อยอ่าวัดรอยพระพุทธบาท
ครับ
โอ้ก็ประมาณเจ็ด
ห้า ห้าโลหกโลนะครับ
ห้าหกโลเนาะประมาณห้าหกโลให้ว่าขาขับไปทางห้อยพระพุทธบาทเป็นบ่ทางวัดห้อยห้อยพระบาทเนาะ
หม้องโค้งห้วยทับทานพอดี
อื
ทางลง
มโค้งห้วยทับทานพอดี
ครับ
โอ้สิได้เดินทางออกไปหาเพิ่นอยู่บ้านซะดอกเด้อบาทนี่
ทางลง
<laughs>
เพิ่นนอนอยู่หั้น เพิ่นบ่เข้าบ้าน
ก็คือนอนอยู่ที่หน้าเลย
ครับ
เอาบาดนี้ให้ถามในโดยส่วนตัวน้องนัดเนี่ย
ครับผม
เป็นคนหนึ่งที่ซื้อลอตเตอรี่บ่
ผมหาซื้ออยู่ครับแต่ยัง
หาซื้ออยู่
ยังซื้อบ่ทันได้ครับ
ตัวไหน
ก็บ้านเลขที่นะครับ ห้าห้าครับ
บ้านเลขที่ห้าสิบห้า
ครับ กับผมจะเอาป้ายทะเบียนรถนำ ห้าสามกับห้าแปด ว่าป้ายทะเบียน สามกับแปดตัวเดียวกัน กับเมื่อเมื่อที่เห็นนี่สิบแปดครับหนึ่งแปดนำ
เห็นวันที่สิบแปดบ่
ครับผม
อ่าเห็นว่าเป็นวันเช้าวันพฤหัสแม่นบ่
ครับ
เช้าวันพฤหัสเนาะอะไรวะอ๋อทะเบียนรถนี่ก็คือทะเบียนรถน้องนัดแม่นบ่
ครับผมมอไซค์ครับ
มอไซค์บ่
ครับ
อยู่บ่ฮึ
จอดอยู่หันครับ
จอดอยู่ทางข้างบ่
สามหาสามสามนะครับสามกับแปดตัวเดียวกันครับ
โอ้ไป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 พา พี่ไปเบิ่งจะเข้าหน่อยนะนี่ครับมีฮอดมาไม่ลูกอ่อนเด้อครับเด้อนี่เมื่อกี้นี่มันข้างเงงๆใส่อยู่ว่าสั่น <laughs> แกจะเก่งใจยักน้อยอยู่ <laughs> มีเขี้ยวเนาะโอ้สามห้าสามสามนี่บ่
ครับสามกับแปดกับตัวเดียวกัน
สามกับแปดตัวเดียวกันก็เลยสิซื้อหาสามกับหาแปด
ครับผม
อ๋อเลขที่เห็นตรงที่ในห้อยพญานาคมันบ่
ห้า ครับหาสามกับหาแปดสามกับแปดกับตัวเดียวกัน
ครับ
หาก็มีแล้ว
อืมเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยคิดว่าตัวที่คิดมักหรือว่ากำลังจะหาลอตเตอรี่อยู่ตอนนี้ก็จะมีบ้านเลขที่ก็คือบ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สี่
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็เลขอ่า
แล้วก็
ทะเบียนรถนะครับสามห้าห้าสาม
ไป ครับ
แล้วก็ห้าแปดแปดห้า
ครับ
ครับซึ่งเห็นอยู่ที่รอยพญานาคเมื่อที่
ผมผมก็นำนี่ครับหาสามกับหาแปดทุกงวด
ครับ
ผมเชื่อทุกงวด
เลขห้าสามกับห้าแปดนี่บ่
ครับ
มีที่ไปที่มาบ่
บ่ครับผมนำเอานำไปนะครับ
นำป้ายมันบ่
ถือเท่านึงนะครับ
ป้ายทะเบียนรถนี่ติ
ครับว่าเพิ่งได้ปีเดียวนะครับเพิ่งออกมาได้ปีเดียว
รถคันนี้เพิ่งจะออกได้ปีเดียว
ครับหาเพิ่นให้โชคอีก
อาเพิ่นให้โชคอีกติ
ครับโชคใหญ่มาอีก
แต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นก็เล่าแค่ความฝันเราว่ามีคนชุดขาวมาเต็มบ้าน
ครับ
คล้ายๆจะมาจัดเป็นการเป็นงานอีหยังสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แค่นั้นเนาะที่ที่ที่ได้คุยกับเพิ่นแม่นบ่
ครับ บ่ครับบ่ได้คุยเพิ่นยายเพิ่น
ผู้เมียมาเว้าให้ฟัง
เพิ่น
อ๋อให้ว่าแม่มาเว้ากับยาย
แม่บอกกับยายยายก็เลยบอกสู่ฟังครับ
ยายก็เลยเว้าสู่ฟัง อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอ้ยกะซั่นเดี๋ยวสิแล่นออกไปหาเพิ่นจะข้าวอยู่ดอกซั่น
บ่ได้เว้าต่อกัน
<laughs>
บักนี่ตัวมันไปดูบักทอง
อ๋อ
บักอันอีหยังน้องอีหลีบักขับรถนี่
ครับ
ลืมชื่อฮ้อนบักนี่บักโลกย่ายนั่ง
ไอ้ใดไอ้ใดไอ้ไอ้ใดเพิ่นไปดูมันบ่ครับ
ใจมันแรงรถเนาะ
อ๋อ เอาถ้าสั่นก็เดี๋ยวจังไดก็สิรบกวนน้องนัทซ้ำนี่ล่ะเนาะเพราะเพิ่งเลิกกะมาแม่นบ่
ครับ ครับผม
ก็สิได้นอนเนาะบัดนี้เนาะเอาจังไดก็
เดี๋ยวสิพักผ่อนต่อละครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ โชคๆมันๆครับ
อ่าครับเดี๋ยวจะ ทายร่องรอยพญานาคให้เบิ่งอ่าอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะอ่า ก็จะมีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อครับผมอันนี้ก็ให้คิดซะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผู้บ่เชื่อก็แค่เบิ่งไว้ฟังไว้ครับผมเฮาก็บ่ อ่าก้าวก่ายกันเนาะครับเนาะ ครับ อ่ามันบ่ก็บ่ค่อยชัดเนาะครับเนาะ ตอนแรงๆชัดก็นี่ครับ ตอนแรงๆจะชัด นะครับเป็นร่องเป็นรอยไปเนี่ย ให้ว่ามือนี่เห็นฮอดคือจังส่งเป็นห้อยเล็บ นี่แหละครับ อ่าแอดก็จินตนาการ คือจินตนาการคร่าวๆนะถึงอ่ารูป อ่า พญานาคกับพ่อใดอยู่แต่ว่าถ้าโดยของจริงก็บ่เคยเห็นจากเทื่อคือกันเนาะ แต่ว่าก็มีความเชื่อครับว่าภพภูมิของพญานาคมีอยู่จริงครับผม เพิ่นบำปกปักรักษานะใน ส่วนของพระพุทธศาสนามีเรื่องเล่ามาแต่สมัยพระพุทธกาลเนาะสมัยพุทธกาลเนาะครับเนาะกะในส่วนของศาสนาพุทธกับพญานาคก็คือมีความเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับ จน งานบวช นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใด เคยได้ฟังเรื่องเล่าขานนะครับ บวชนาค นะครับ ตอนนั้นก็คือ พญานาค อยากจะบวชเป็นพระภิกษุ ก็ได้จำแลง ร่างมนุษย์มา แล้วก็จะมา บวช นะครับจะมาบวชเพราะว่าเพิ่นได้ฟัง ธรรมะได้ฟัง หลักธรรมต่างๆแล้วเพิ่นก็มีความเลื่อมใสนะครับก็เลยอยากจะบวช แต่พระพุทธเจ้า เพิ่นก็มีญาณทิพย์เนาะครับเนาะเพิ่นก็ฮู้ว่า ไม่ใช่มนุษย์เป็น อ่าเป็นพญานาคจำแลงกายมาเนาะครับสุดท้ายก็ ข่าวๆครับผมสุดท้ายเนาะสุดท้ายก็เลย บ่สามารถที่จะบวชได้นะครับในส่วนของพญานาคตนนั้นก็เลย ลองขอว่าถ้าจังสัน ถ้าก่อนจะบวชเนี่ย ก่อนจะบวชเป็นภิกษุเนี่ย ให้ บวชนาคก่อนได้บ่ ประมาณนี้แหละครับกับบ่รู้ว่าจริงบ่จริงหรือว่าที่แอดเล่ามา ถูกต้องตามที่เพิ่นเล่าขานมาบ่ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับแอดก็ได้ยินมาจังซี่เนาะ นะครับสุดท้ายก่อนจะบวชเป็นพระภิกษุ ก่อนจะบวชพระ ก็ต้องบวชนาคก่อนครับเข้านาคก่อน นะครับ นะครับที่ไปที่มากันอาจจะประมาณนี้ครับผมนี่นะครับเรื่อง ราวหรือว่าตำนานเล่าขานมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดกะ มีความศรัทธา อย่างแรงกล้าคือกันนะครับให้ว่า ให้ว่ามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเฮา นะครับกะเชื่อเรื่องพวกนี้ นะครับให้ว่า พญานาคกับพระพุทธศาสนาเนี่ยกับพระพุทธศาสนาเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่ เก่าก่อนแล้วสมัยพุทธกาลนะครับ พระนาคปกนะครับจะสังเกตนะครับพระนาคปกนั้น นะครับ ก็เกิดจากที่ว่า องค์พญานาคเนี่ย เพิ่นมา บังแดดบังฝนบังลมให้ ตอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่น เข้าสมาธิ นะครับ ให้ว่ามาคุ้มครองมาปกปักรักษามาดูแลอหย่างประมาณนี้แหละครับ นะครับแอดก็เลยศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็มีความเชื่อในเรื่องของพญานาคนะครับบ่มีความข้างแข้งใจครับเชื่อโดยสุดใจครับผมเอาจากไรคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะกะ บ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สี่ครับผมแล้วก็อีก อันนึงก็คือห้าแปดที่เห็นอยู่ห้อยพญานาคนะครับแล้วก็อีกตัวนึงของน้องนัทก็คือทะเบียนรถก็คือสามห้าสามสามนะครับถ้ามักชอบ ตัวใดก็ลอง จับเบิงครับผมถ้าบ่ชอบก็ผ่านไปนะครับเพราะอ่า สำหรับคลิปนี้ครับผมแอดก็คงจะฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวแอดจะไป ตามหาความฝันครับ ของพ่อน้องนัทนี่แหละครับที่ฝันว่า มีคนชุดขาวมาเต็มบ้านเพิ่นจะเป็นการเป็นคล้ายๆจะเป็นการเป็นงาน นะครับแต่ว่าน้องนัทกับเราได้ข่าวๆคุณยายกับเราได้ข่าวๆแอดอยากจะฟังจากปากของพ่อน้องนัทเนี่ยจริงๆก็เดี๋ยว ก็รอติดตามกันครับผมรอติดตามกันเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ